สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวไปป์นะครับที่คิดว่าดีที่สุดแล้วตั้งแต่เคยใช้ไปป์มานะฮะ ก็คือทรงไปป์เนี่ยเป็น Hawkbill นะครับ แล้วก็เป็นยี่ห้อคริสมอแกนนะครับ ยี่ห้อคริสมอแกนรุ่น Blackjack นะครับ ส่วนวัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นไม้บลายนะครับ เป็นไปป์ที่มาจากประเทศอเมริกา แบรนด์เป็นตัวของประเทศอเมริกานะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ผลิตในอิตาลีนะครับ เป็นไปป์ที่ไม่มีกรอง ส่วนวัสดุเป็นปากอะคริลิก ทีนี้เราจะมาดูรายละเอียดเพิ่มเติม ต้องบอกก่อนว่าไปป์ตัวนี้ปกติแล้วนะครับ จะมาใน packaging ที่จะมีซองหนังมาด้วยนะครับ แล้วก็ยังจะมีกล่องตัวนี้มาด้วย ต้องบอกว่าไปป์ที่ยังเป็นของยี่ห้อนี้นะครับ ที่ยังเป็นแพ็กเกจนี้ ยังมีกล่อง ยังมีซองหนังให้อยู่ เรียกว่าหาได้ยากมากๆแล้วครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เขาไม่ได้ทำเป็นซองหนังแล้วก็กล่องนี้แล้ว แต่ว่าเขาทำเป็นซองผ้ากำมะหยี่แทนนะครับ ทีนี้เวลาได้ไปเนี่ยมันก็จะมาในแพ็กเกจนี้เลยนะครับ อยู่อย่างนี้เลย ก็ทีนี้จะพูดถึงตัวไปกันนะครับ ตัวไปเนี่ยมันตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่อยู่กับผมมาค่อนข้างนานละ มากกว่า 3 ปีนะครับ ก็คือมันเป็นไปที่ใช้ดีมากๆ เพราะว่าตัวไม้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีความหนานะครับ มีความหนามันช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ ก็คือเหมือนเวลาเราไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ ที่กำแพงมันกว้างๆ อย่างเช่นในวัดในโบสถ์เป็นต้นนะครับ ก็ด้วยความที่กำแพงหนานะครับ จะทำให้ความร้อนเนี่ยจากข้างนอกเนี่ยกว่าจะเดินทางเข้าสู่ด้านใน อันนี้พูดถึงกำแพงก่อนนะครับ กว่าจะเดินทางเข้าสู่ด้านในเนี่ยมันเข้าไม่ถึงข้างในทำให้ความร้อนเนี่ยจะถูกกักไว้ข้างนอก จะทำให้ห้องข้างในเย็นมาก นี่คือสาเหตุว่าทำไมเวลาเราเข้าไปนั่งในโบสถ์มันถึงได้เย็นนะครับ ไปป์ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ เวลาเราใช้ไปเนี่ยแน่นอนว่าข้างในมันต้องโดนไฟ พอมันโดนไฟเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องเกิดความร้อนเกิดขึ้น ซึ่งการใช้ความร้อนในการใช้ไปป์ของคนที่สูบพอจะเป็นแล้วเนี่ยนะครับ มันจะไม่ร้อนมากจนถึงขนาดจะทำให้ไม้เนี่ยทะลุได้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเหมือนห้องที่เป็นโอ่งดินเผานะครับ ที่มีไฟอยู่ข้างใน มันก็จะอบอยู่ในนี้ ซึ่งความร้อนมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ มันจะไม่ออกไปถึงขอบ และมันก็ทำให้ไปป์ตัวนี้สูบยาอโรมาติกได้ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นยาที่เกิดความร้อนสูงพอสมควร มันทำให้เราสามารถถือได้อย่างมั่นคงถนัดนะครับ มันจะไม่ร้อนมือนะฮะ ก็ ถามว่าจริงๆแล้วมันถือว่าเป็นไปป์ที่ใหญ่นะครับสำหรับการคาบมันก็มีน้ำหนักอยู่มากพอสมควรนะครับ มันก็คาบก็คงจะไม่ไหว แต่ข้อดีก็คือมันพัฒนามาจากทรงโป๊กเกอร์นะครับ มันสามารถตั้งได้นะครับ มันตั้งอยู่ได้อย่างมั่นคงเลยแหละ ไม่มีทางทำให้มันล้มได้นะครับ ก็เรามาดูข้างในกันบ้างนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นการเจาะนะครับ ทางนี้ก็เป็นการเจาะรูปกตินะครับ แล้วก็ปากเป็นตัว P-lip เอ้ยไม่ใช่เป็น Fish Tail นะครับ เป็น Fish Tail ปกติ ซึ่งก็เป็นไปป์ส่วนใหญ่ทั่วโลกก็จะนิยมกันนะครับ เป็น Fish Tail ก็จะสูบง่ายนะครับ ดูการเจาะลมของเขานะครับ มันจะเป็นถึงจะเป็นไปป์ที่มาจากอเมริกาตัวนี้ก็ตามนะครับ มันก็ยังคงความคุณภาพในการเจาะอยู่นะครับ จะสังเกตว่าการเจาะของเขาเนี่ยจะไม่ใช่ว่าเจาะรูเข้าไปตรงๆ เป็นกลมๆ เข้าไปตรงๆเฉยๆ แต่เขามีการเจาะแล้วก็บากออกซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ เพื่อที่ไม่ให้น้ำนะครับ มันกักอยู่ที่รูตรงนี้มากจนเกินไป ทำให้เกิดการเสียงบุ๋งๆเกิดขึ้นได้นะครับ มาดูตรงนี้ต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดดีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เขาทำไปก็ เพราะว่าท่านดูนะครับ ท่านดูข้างบนนะ มันจะเห็นเป็นรูนะครับ ซึ่งรูเนี่ยมันอยู่ข้างบน มันไม่ได้อยู่ข้างล่าง ซึ่งข้อดีมันคืออะไร ข้อดีมันคือรูมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ คือแทนที่มันจะอยู่ข้างล่างอย่างนี้เนาะ ถ้ามันอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย มันแสดงว่ามันเจาะเข้ามาตรงๆ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ มันก็จะกลมมันก็จะลงมาใช่ไหม แล้วมันก็จะผ่านตรงนี้แล้วก็เข้าปากเราปกติ แต่ถ้ารูมันอยู่ข้างบนเนี่ย มันจะช่วยให้ลมก่อนจะเข้าปากนะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วมันจะกระแทกกับตัวนี้นะครับ พอมันกระแทกเสร็จเนี่ยครับ พอปิดเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นมากระแทกตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะม้วนลงไปทีหนึ่ง แล้วมันก็ค่อยเข้าปาก นั่นเป็นสิ่งที่ช่วยให้มันให้ควันที่ออกมานะครับ มันไม่ร้อนมาก นั่นก็คือข้อดีของไปป์ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าถามผมนะ ผมก็แนะนำเลยแหละ มันแทบจะดีที่สุดแล้ว ก็ในราคานี้ด้วยนะ ในราคาที่ไม่แพงมาก แต่ราคาจะเท่าไหร่นั้นก็ลองทักตัวแทนของท่านไปดูนะครับ ในคลิปนี้ผมก็คงจะต้องฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากไว้ด้วยกับ Blackjack Hawkbill นะครับ สวัสดีครับ